กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขา มากินนำกันเด้อ ข้าวปุ้นฮ้อนพี่น้องจ๋า นี่คือข้าวปุ้นฮ้อนหรือข้าวปุ้นร้อนนั่นแหละพี่น้องจ๋าเนาะ ข้าวปุ้นน้ำขิงน้ำข่าพี่น้อง น้ำกระชายเนาะจ้า ใส่ผักกันจองเด้อพี่น้องเด้อ หรือบางบ้านเขาเอิ้นผักพายเนี่ย คืออยากมืดๆแท้พี่น้องจ๋า อยากมืดๆจักหน่อย เห็นอยู่บ่เนาะพี่น้อง จักชัดบ่ชัดเนาะจ้า จักมืดจักบ่มืด <coughs> พอดีแซ่บพี่น้อง มา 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 มากินนำกันจ้า ข้าวปุ้นฮ้อน ข้าวปุ้นนี่เขาเจ้าสิบีบสดๆเด้พี่น้อง เขาเจ้าสิบีบสดๆเลย แถวบ้านบ่มีพี่น้อง แถวบ้านผู้ข้านครพนมมีแต่ข้าวปุ้นน้ำปลาร้า น้ำปลาแดก แต่ข้าวปุ้นฮ้อนแนวนี้บ่มี ข้าวปุ้นน้ำขิง น้ำข่า น้ำกระชาย มันจะออกเผ็ดร้อนพี่น้องจ๋า รสชาตินะ นัวกลมกล่อมแล้วก็เผ็ดร้อน ซื้อมากินชุดละ 30 บาท เวลาเราไปซื้อเขาจังบีบให้เด้ ขนมจีนเนี่ยเขาจังบีบเป็นเส้นให้ เขาสิบ่บีบไว้พี่น้องจ๋า สีสันบ่เป็นตาเผ็ด แต่มันเป็นแบบเผ็ดร้อนนะพี่น้อง ขิง ข่า กระชาย แล้วก็จะมีน้ำป่นปลาผสมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเอิ้นว่าข้าวปุ้นร้อน ฮ้อนอ้าวแฮง เผ็ด เผ็ดฮ้อนพี่น้อง แซ่บ ไผมาหนองคาย ต้องลองกินเด้อ ไผบ่ได้กินข้าวปุ้นฮ้อน แสดงว่าบ่ฮอดหนองคาย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนเผ็ด นี่ บ่ฮู้ว่ามันเป็นขิงหรือข่าตัวนี้ มันคือขิงพี่น้อง <coughs> มันคือขิง ขิงน่ะมันเผ็ดร้อนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆ คือเฮาบ่ต้องใส่พริกหลายพี่น้องจ๋า มันมีขิงหลายอยู่แล้ว แซ่บ มาอยู่หนองคาย 3 ปี สิเข้า 4 ปี แม่นหยังแปลกๆ บ่เคยกินก็ได้กิน อย่างเช่น ตำก๋วยจั๊บพี่น้อง <laughs> ตำเส้นก๋วยจั๊บแหม บ่เคยกินก็ได้กิน ก็แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บไปอีกแบบ อันนี้ก็บ่เคยกินคือกันนี่ ข้าวปุ้นฮ้อนนี่ก็ได้ มาอยู่นี่ก็หาก็เคยได้กิน แซ่บ เผ็ดฮ้อนพี่น้อง น้ำตาสิไหล ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาให้เบิ่ง ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งปะ อย่าเพิ่งถิ่มพัชชาเด้อจ้า ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ สำหรับคนเข้ามาเบิ่งใหม่จ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า